อำนาจของธรรมคุ้มครองได้กำแพงเจ็ดชั้นสู้ธรรมคุ้มครองมาได้นะ แน่นหนามั่นคงผลสุดท้ายเวลามันกล้าหาญเต็มยันเต็มขีดนี้เอาออกมาจากเวที ระหว่างฟัดกับกิเลสให้ท่านทั้งหลายฟังนะ ไม่ใช่มาพูดโอ้โอ้อวดอวดเฉยๆนะเอาออกมาจากเวทีทีเดียวมาพูด พระพุทธเจ้าสอนโลกท่านก็สอนจากเวทีของท่านเราสอนโลกเราก็สอนจากเวทีของเราในวงแห่งธรรมะอันเดียวกันนี่เราก็ทำมาเอาถึงขีดแดนมันจะตายก็ตายซัดลงไปกิเลสเมื่อตั้งสติกับใจไว้ให้ดีให้ดีใจย่อมได้รับการบำรุงรักษาจิตกล้าหาญชาญชัยชาญชัยชาญชัยไม่มีกลัวแม้ที่สุดเสือจะเดินดุ่มๆเข้ามาหาเนี่ยจะเดินไปลูบคลำเสือได้เลยแล้วกำหนดดูข้าศึกในแดนโลกธาตุมีอะไร ที่เราจะให้เราหวาดกลัวไม่มีเลยนั่นเห็นไหม ธรรมคุ้มครองเรารักษาเราเพราะเรารักษาธรรมธรรมย่อมรักษาเราอย่างนี้นี่ก็ได้ทำมาแล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยตลอดการบำเพ็ญ ทางด้านจิตใจมีความแน่นหนามั่นคงขึ้นเป็นลำดับลำดา เราก็ไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายทั่วประเทศเขตแดนเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยของเรากระจายออกไปคือทั่วโลกด้วยอินเทอร์เน็ตบ้าง อะไรหลายแบบหลายฉบับ นี่เราไปสอนเราถอดหลักจากหัวใจมาสอน เราไม่ได้ว่าพูดแล้วสาธุเรียนเราก็เรียนจนเป็นมหา นักธรรมตรีโทเอกเราผ่านมาแล้วมหาเราก็ผ่านมาแล้วจาก อีตาบัวเรียนจบประถมสามเข้าใจไหมนี่หลวงตานี่จบประถมสามนะเรียนมาทำไมจึงจบประถมสามคือแต่ก่อนไม่มีประถมสี่เข้าใจเหรือ พอประถมสามผ่านไปแล้วเขาก็ตั้งประถมสี่ห้าเท่าไรไม่รู้ละเนี่ยตั้งแต่นั้นมาออกปฏิบัติฟาดกับกิเลสเห็นประจักษ์อยู่ในหัวใจเป็นได้ผลเป็นที่พอใจว่าธรรมพุทธเจ้านี้เป็นสวากขาตธรรมจริงทีเดียวตรัสไว้ชอบแล้วเอานำไปใช้เถิดชอบด้วยกันหมดนี่เมื่อเรานำมาใช้กิเลสมันจะหนาแน่นยิ่งกว่าภูเขาพังลงพังลงเพราะอำนาจแห่งความภาคความเพียรสติธรรมปัญญาธรรมขันติธรรม วิริยะธรรมอดทนลงไปภาคเพียรกิเลสค่อยเบิกออกเบิกออกจิตใจสง่างามขึ้นมาสง่างามขึ้นมา เอาจนกระทั่งถึงจิตนี้หมุนติ้วหมุนติ้วเลยที่จะ พ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวจนกระทั่งพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวประจักษ์กับหัวใจบนเวทีคือหลัง ภูเขาดังที่เราเคยพูดแล้วนั่นแหละ นั่นแหละ ตั้งแต่บัดนั้นมา ทุกข์ภายในใจไม่เคยมี มีแต่บรมสุขเต็มหัวใจอยู่ที่ไหนสง่างามไปหมดแม้ที่สุดธาตุขันธ์ที่เป็นเหมือนโลกทั่วๆไปแต่อำนาจแห่งธรรมส่องกระจ่างแจ้งเป็นประหนึ่งว่ากระจก อยู่ในภายในร่างกายนี้พูดให้มันชัดเจนให้พี่น้องหลายฟังอำนาจแห่งธรรมซักฟอกได้ขนาดนี้จิตใจสง่างามจ้าลอกครอบโลกธาตุ มองดูโลกนี้สูญเปล่าไปหมดเพราะอำนาจแห่งใจนี่สว่างจ้าครอบไปหมดโลกธาตุมีกว้างขนาดไหนเป็นโลกที่สูญเปล่าไปหมดสู้อำนาจแห่งความสว่างกระจ่างแจ้งของจิตนี้ไม่ได้ อำนาจแห่งความสว่างกระจ่างแจ้งนี้ครอบโลกจนกลายเป็นโลกว่างเปล่าไปหมดนี่จากนั้นก็พูดถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ อยู่ด้วยกันกับจิตที่บริสุทธิ์เป็นความซักฟอกสวยงามตลอดเวลามองดูร่างกายนี้ก็เป็นเหมือนกระจกเงาเทียวเลยมันเลยจ้าไปด้วยกันหมดเอาฟังท่านทั้งหลายอยากฟังพระพุทธเจ้าโกหกไหมที่มาพูดเดี๋ยวนี้โกหกท่านทั้งหลายไหมได้ปฏิบัติมาอย่างนี้เอาจนกระทั่ง มันจิตมันจ้าไปแล้วร่างกายนี้ก็กลายเป็นกระจกเงาไปครอบจิตใจนี้ไว้กระจกเงานี้ก็ยังหยาบ กระจกเงาภายในจิตใจนี้ส่องไปร่างกายนี้มันเป็นว่างไปด้วยกันหมดเลยนั่น นี่ละอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้ามาหลอกโลกหรือ ที่เอาความสัตย์ความจริงให้ตั้งแต่กิเลสนั่นหรือแล้วโลกเดือดร้อนทุกวันนี่เพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะกิเลสตัณหานั่นนะดังที่สอนเมื่อกี้นี้ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติอย่าห่างเหินศีลธรรมถ้าท่านทั้งหลายอยากมีเกาะมีดอนเป็นที่ซุกหัวนอนท่านทั้งหลายอย่าไปหวังตั้งแต่สมบัติเงินทองเข้าของกองเท่าภูเขาเขายศถาบรรดาศักดิ์โจดฟ้าอันนั้นเป็นสิ่งที่อาศัยชั่วกาลชั่วเวลาส่วนความดีงามที่อยู่กับใจนี้อาศัยตลอดไปขอให้เอานี้ให้เป็นหลักนะสมบัติเหล่านั้นก็อาศัยในร่างกายเรามีชีวิตอยู่ทั้ง เอามาใช้สอยอยู่กินให้เป็นความสุขความสุขทั้งนำไปทำบุญให้ทานตามกำลังของคนที่มีใจบุญก็แล้วแต่นะเราไปทำได้ประโยชน์ทั้งสอง